สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับพบอีกครั้งนะครับกับ TomStory Car X Lifestyle ครับมาใน EP นี้นะครับผมเราได้นำน้องเล็กสุดจาก Mazda นะครับผมอย่างเจ้า Mazda 2 มารีวิวกันครับแน่นอนเจ้ารถคันนี้เป็นน้องเล็กสุดที่เพิ่งออกมาใหม่ในปีนี้นะครับกับการแต่งหน้าทาปากและเสริม OPTION เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายภายในนะครับแล้วก็รวมไปถึงสีใหม่ที่เพิ่งออกมาในปีนี้อย่าง Platinum Quartz นั่นเองนะครับเจ้า Mazda 2 คันนี้มีความน่าสนใจมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนอกจาก OPTION และสีใหม่ที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็คือในเรื่องของราคานั่นเองนะครับ เพราะว่าทุกอย่างที่เขาใส่ให้มาไม่ว่าจะเป็นสีใหม่หรือ OPTION ใหม่ที่ใส่เข้ามาใน Mazda 2 คันนี้ ราคาของเขายังคงเท่าเดิมครับ รถคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยดีกว่าครับ กับเจ้า Mazda 2 2022 ตามทอมไปลุยกันเลยครับ ในส่วนของ Mazda 2 2022 นะครับ ในปีนี้เขามาด้วยคอนเซปต์ใหม่ครับ ที่มีอยู่ว่า Life Less Ordinary ครับ ไม่ธรรมดาในแบบที่คุณเป็นครับ แน่นอนเจ้ารถคันนี้เป็นน้องเล็กสุดจากทาง Mazda นะครับเขามีความน่าสนใจอยู่หลายอย่างเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีใหม่ที่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ นั่นก็คือสี Platinum Quartz นะครับ รวมไปถึง OPTION ที่เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของความสะดวกสบาย และแน่นอนครับเขามีมาให้เลือกถึง 2 เครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sky Active Clean Diesel แล้วก็ Sky Active Benzene นั่นเองนะครับ 2 เครื่องยนต์กับ 2 ขนาดครับ แน่นอนเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ที่ให้พละกำลังที่ดีเยี่ยมรวมไปถึงแรงบิดที่ดี และรวมไปถึงประหยัดน้ำมันอีกด้วย เหมาะกับช่วงเวลานี้ที่หลาย ๆ คนบอกว่าแหมน้ำมันแพงเหลือเกินนะครับผมเจ้ารถคันนี้นะครับมาด้วยทั้งหมด 5 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับและมาถึง 8 สี โอ้โห เรียกว่าเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นมาก ๆ หรือว่าน้อง ๆ ที่อยากจะมีรถคันแรก รถคันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เริ่มที่ดีไซน์ของเขาก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับ แน่นอนในส่วนของไฟหน้าเองยังคงเป็น Daytime Running Light ที่เป็น signature ของ Mazda นะครับผมเป็นแบบวงแหวนวงกลมแบบนี้ แต่ว่าด้านในเราจะเห็นว่าไฟเลี้ยวยังคงเป็นแบบหลอดอยู่นะครับผมกระจังหน้าใหญ่โตตามสไตล์ของ Mazda รวมไปถึงโลโก้ Mazda ชัดเจนครับ ขยับลงมาด้านล่างครับ เราสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าเขามีกล้องที่ถูกแอบซ่อนไว้อยู่ภายในกระจังหน้าอีกด้วยนะครับ เรียกว่ากลืนกันไปเลย ถ้าไม่สังเกตดีๆ อาจจะไม่เห็นนะ แต่เขามีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่ติดมาให้พร้อมในเรื่องของความปลอดภัย ดีไซน์ด้านหน้ายังคงเอกลักษณ์ของ Mazda ครับ ผมเชื่อว่าพอใครเห็นด้านหน้าแบบนี้รู้อยู่แล้วล่ะว่านี่คือ Mazda สมัยใหม่ที่ถูกดีไซน์ออกมาภายใต้ Kodo Design Soul of Motion น้อยๆ แต่มาก ขยับต่อมาด้านข้างกันดีกว่าครับ ขยับมาที่ด้านข้างครับ แน่นอนในส่วนของล้อแม็กเองนะครับ Mazda คันนี้นะครับให้มาเป็นขอบ 15 นะครับ รัดมาด้วยซีรีส์ยาง 18565 15 นะครับผมก็เรียกได้ว่าด้วยลายล้อแม็กแบบนี้ด้วยสีที่ให้มาก็ดูตัดกับสีของรถที่เป็นสีใหม่อย่าง Platinum Quartz ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูหล่อเหลาดีนะ ขยับมาด้านข้างครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็ดูโฉบเฉี่ยว และที่สำคัญมี blind spot อีกด้วยนะครับ เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้เขามี i-Active Sense นะฮะในเรื่องของความปลอดภัยรอบข้างจัดมาให้แบบเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับแฟนๆของ Mazda นะครับขยับลงมาด้านล่างครับ สังเกตดีๆบริเวณนี้ก็ยังมีกล้องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นอกจากมีกล้องด้านหน้าด้านข้างแล้วก็มีด้านหลังด้วย คุณสามารถมอง 360 องศา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยได้นะครับ เรียกได้ว่ามองในรถเห็นทุกมุมกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจาก blind spot กล้องแล้ว คุณก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ Mazda เพิ่มเติมมาให้กับราคาเท่าเดิมของ Mazda 2 คันนี้นะครับ แน่นอนในส่วนของที่เปิดประตูก็ยังคงเป็น Smart Keyless อยู่แน่นอนนะครับ ใครที่มีกุญแจอยู่ในมือนะฮะคุณก็สามารถเปิดเข้ารถได้เลยนะครับ อยากจะล็อกก็กดล็อก สบายๆนะครับผมขยับลงมาด้านข้างนะครับผมเราจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจากภายนอกด้วยไซส์ของรถแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับการขับขี่ในเมืองมากกว่านะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เลือกรถในสไตล์นี้หรือไซส์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะขับในเมืองแต่ถามว่าขับออกนอกเมืองได้ไหมได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่สบายนัก อันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะว่ารถไซส์ประมาณนี้ผมว่าในเมืองจะสะดวกกว่านะครับขยับมาด้านหลังกันดีกว่าครับ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Mazda 2 นะครับผมแต่ว่ามันดูเรียบหรูมากขึ้นกว่าเดิมด้วยสีใหม่นะครับผมและที่สำคัญเขามีเซ็นเซอร์ด้านหลังรวมไปถึงกล้องด้านท้ายที่ถูกซ่อนไว้บริเวณกันชนบริเวณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าซ่อนไว้อย่างเนียนเลยทีเดียวนะ อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยคุณสามารถมองได้รอบคันนะ 360 องศา ความปลอดภัยผมถือว่า Mazda ให้มาดีเลยทีเดียว ภายนอกโดยรวมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับ OPTION ที่เพิ่มเติมให้มานอกจากในเรื่องของความปลอดภัยแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่ Mazda จัดมาให้ใน Mazda 2 จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามทองไปด้านในเลยครับ โอเค เข้ามาด้านในกันแล้วนะครับผมกับเจ้า Mazda 2 คันนี้นะครับผมแหมตอนนี้เราสตาร์ทรถไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกว่าภายในของ Mazda 2 เนี่ยนะครับให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้ารถคันนี้เป็นน้องเล็กสุดนะครับแต่ว่า Mazda ยังให้ความใส่ใจในเรื่องของคุณภาพวัสดุที่ประกอบขึ้นมาเป็นรถคันนี้นะครับผมถือว่าในกลุ่ม segment เดียวกันของรถเล็กเนี่ยเจ้า Mazda 2 เนี่ยดูมี วัสดุนะฮะที่ใช้ในการ ทำรถคันนี้เนี่ยดูค่อนข้างที่จะพรีเมียมสำหรับการดีไซน์ภายในเนี่ยของ Mazda เนี่ยเขาอยู่ภายใต้คอนเซปต์ HMI นะครับหรือว่า Human Machine Interface นะครับตรงนี้เนี่ย Mazda ให้ความสำคัญในเรื่องของรถและคนมากๆตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้ได้เลยว่าการที่เขาดีไซน์ปุ่มต่างๆเอาไว้ใกล้มือผู้ขับมากเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะมาปรับไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับหรือว่าในส่วนของ interface บนหน้าจอเองนะครับเข้า Home Entertainment ต่างๆ Navigator ก็สามารถที่จะ เอื้อมมือมาจับได้ง่ายๆแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้กับรถคันนี้ครับแน่นอนในส่วนของเบาะเองยังคงให้ความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็มี texture ของหนังที่ให้มาดีรวมไปถึงเราจะเห็นว่าผิวสัมผัสบริเวณนี้เนี่ยออกอารมณ์ผ้าๆหน่อยเนาะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับและในส่วนของเบาะฝั่งคนขับนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมรวมไปถึงคุณสามารถที่จะ Memory ที่นั่งของคุณได้2 Memory ด้วยกันแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารเป็นแบบ manual ครับพวงมาลัยเองนะครับถึงแม้ว่านี่จะเป็นน้องเล็กสุดแต่ทาง Mazda ก็ไม่ทิ้งลวดลายความเป็นสปอร์ตด้วยการใส่ Paddle Shift มาให้เราด้วยนะครับคุณสามารถสนุกกับการขับขี่ได้หรือว่าสามารถเปลี่ยนเกียร์ด้วยการ change เกียร์ก็สามารถที่จะบวกลบเกียร์ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าสามารถสนุกได้ทั้ง Paddle Shift แล้วก็เกียร์แบบ Steptronic เลยทีเดียวนะครับซึ่งเกียร์ของเขาเนี่ยให้มาแบบ6 สปีดนะครับก็ต้องบอกว่าขับขี่ได้อย่างสนุกสนานในสไตล์ของ Mazda เลยทีเดียวนะในส่วนของหน้าปัดเองนะครับยังคงเป็นแบบอนาล็อกนะครับทางซ้ายและขวาก็บอก ในส่วนของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากิโลเมตรต่อลิตรเอเวอเรสต์ต่างๆนะครับอุณหภูมิภายนอกในส่วนของพวงมาลัยเองฝั่งซ้ายยังคงมี infotainment คุณสามารถวางโทรศัพท์รับโทรศัพท์เปิดเสียงหรี่เสียงจากบริเวณนี้ได้และฝั่งขวามือยังคงมี Cruise Control มาให้ด้วยครับในส่วนของด้านบนนะครับก็ยังมี Heads Up Display นะครับที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะดูในส่วนของความเร็วที่โชว์ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เลยรวมไปถึงเซ็นเซอร์ที่อยู่รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังเมื่อรถเดินทาง มาด้านหลังเนี่ยและใกล้รถของคุณเขาก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนบน Head Up Display นี้ด้วยนะครับ หน้าจอกลางเองเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าก็ให้ Entertainment มาครบครันแต่เสียตรงที่มันเล็กไปหน่อย แต่ตรงนี้ก็ว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้วยไซส์รถแล้วก็ความเป็นรถขนาดเล็กเนี่ยผมก็ถือว่าให้มาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่อาจจะไม่ได้ดีมากดูเล็กไปสักนิดหนึ่งนะสำหรับตัวของทอมเองมองนะฮะอาจจะรู้สึกว่าแหมถ้าได้ใหญ่กว่านี้สักนิดหนึ่งจะดีมากๆเลยทีเดียว ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาด้านในคุณสามารถต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านสายหรือแบบ Wireless นะครับอันตรงนี้ดีมากๆเลย ผมถือว่าเยี่ยมนะครับผมก็ใช้งานได้สั่งงานได้ผ่าน Apple ของคุณหรือว่าผ่านเครื่อง Android ของคุณนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะถือว่าเป็นข้อเสียของเจ้าคันนี้หน่อยนั่นคือในเรื่องของคุณภาพของกล้องครับอาจจะไม่ได้ดีมาก อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าด้วยกล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลังที่ให้มามี 360 องศาดีไหมดี แต่คุณภาพของภาพอาจจะไม่ได้ดีมากนัก อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะ รวมไปถึงตรงกลางครับ แน่นอนอย่างที่บอกไปว่า OPTION ที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือส่วนของ wireless charging นะครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือที่สามารถชาร์จแบบ wireless charging คุณสามารถวางแล้วก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับผมนี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ Mazda ใส่มาให้ โดยรวมด้านหน้าประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง จะนั่งสบายไหมตามทอมไปเลยครับ ชุบ ว้า สำหรับในส่วนของเบาะแถว 2 เองนะครับด้วยไซส์ขนาดของ Mazda 2 ผมเชื่อว่าหลายๆคนคุณได้สัมผัสกันมาบ้างแล้วนะครับทอมเป็นคนสูง182นะครับทอมถือว่า Mazda 2 ก็ยังพอให้ความสบายได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้มากเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างที่จะสูงนะฮะดังนั้นเนี่ย legroom มันจึงเหลือน้อยมากนะครับสำหรับคนสูงๆอย่างผมแต่ headroom เนี่ยยังพอได้และเหลืออยู่อันเนี้ยต้องบอกว่าผมยังชอบ Mazda 2 ในเรื่องของ headroom แต่ legroom นี่แหมค่อนข้างแคบมากๆเลยนะอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับผมแต่ว่าในส่วนของเบาะแถว2นี่นะครับก็ยังคงพับได้แบบ 60-40 ครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระของคุณถึงแม้ว่ารถของเขาจะเป็นรถไซส์เล็กน้องเล็กสุดของค่ายเนี่ยนะครับผมก็เรียกว่าเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะรวมไปถึงตรงกลางเองนะครับไม่มีช่องเสียบ USB หรือว่าสำหรับสายโซเชียลไม่มีแต่อย่างใดนะครับมีช่องสำหรับใส่ของอยู่บริเวณนี้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแล้วก็มีการใส่ texture เป็นแบบ คาร์บอนเล็กๆเพื่อให้อารมณ์ความสปอร์ตอยู่พอสมควรเลยนะครับมีที่จับมาให้นะครับโดยรวมแถว 2 ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันหน่อยดีกว่านะว่าเจ้าน้องเล็กจาก Mazda จะขับสนุกขนาดไหนกับ Mazda 2 ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายใน Mazda 2 กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขอปรับเป็น Sport Mode แล้วผมก็ kick down เลยดีกว่าฮะ วู้ เครื่องยนต์ 1,300 นะครับของ Mazda 2 นะครับกับเครื่อง Skyactiv G ต้องบอกว่าให้ความสนุกในการขับขี่พอสมควรเหมือนกันนะครับ มีอาการ ในการขับขี่ที่ผมถือว่ารถในไซส์นี้ขับในเมืองเนี่ยแหมถ้าเกิดสายมุดหน่อยนะ นี่คือสนุกเลยนะ เพราะว่าที่สำคัญเขายังคงมี paddle shift มาให้คุณได้change เกียร์นะครับ เป็น paddle shift แบบ 6 speed นะครับ ผมถือว่าเป็นความสนุกในการขับขี่สำหรับใครที่ชอบ change เกียร์หรือว่าอยากจะ ซิกแซกหรือว่าสนุกกับรถคันนี้หน่อยเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ต้องบอกว่า Mazda 2 เนี่ยเขามีมาให้เลือกทั้งแบบ 5 ประตูและ 4 ประตูนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกตามใจคุณได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ 5 ประตูก็จะมีสีPlatinum Quartz ที่เป็นสีใหม่นะครับ แต่ว่าในส่วนของ 4 ประตูเนี่ย นอกจาก Platinum Quartz แล้วเขายังมีอีกสีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Polymetal Grey นะครับ เป็นสีเทาที่อยู่ในรุ่น 4 ประตูเท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้สีใหม่เนี่ย คุณก็สามารถที่จะ เลือกได้นะ ตามความชื่นชอบของคุณเลยนะครับ ผมถือว่าก็ดู สนุกสนานดีนะสำหรับรถในสไตล์นี้มีสีให้เลือกมากมายนะครับ แน่นอนครับ นอกจากเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรแล้วเนี่ยนะฮะเขายังมีเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตรด้วยนะครับ ที่ให้พละกำลังของแรงบิดที่มากกว่านะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูในสไตล์ของคุณก็แล้วกันนะครับ เบนซินก็จะขับสนุกหน่อย ในส่วนของดีเซลเองก็มีtorque มาให้ใช้เยอะหน่อยนะ ใครที่ชอบลุยๆหน่อยผมว่าเครื่องยนต์ดีเซลก็ดีเหมือนกันที่สำคัญยังประหยัดกว่าด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda Skyactiv Clean Diesel นะครับ ช่วงล่างของ Mazda นะครับค่อนข้าง มั่นใจและ firm ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม พวงมาลัย handling ก็โอเคนะครับ น้ำหนักของพวงมาลัยผมถือว่าดีเลย อันนี้ผมชอบนะ โดยรวม อ่ะ โดยรวมครับ ถือว่าเป็นรถหนึ่งคันที่ค่อนข้างขับสนุกเลยทีเดียวครับสำหรับรถในสไตล์นี้นะ กับ Mazda 2 นะครับ แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นครับว่าการ มาในครั้งนี้ของ Mazda 2 2022 นั่นก็คือการแต่งหน้าทาปากเพิ่มเติม OPTION ความปลอดภัย เพิ่มเติมในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็สีใหม่ที่มีให้เลือกมากขึ้น และถ้าเกิดใครอยากดูตัวจริงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับผม และนี่คือทั้งหมดนะครับของ Mazda 2 2022 อย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลที่ใส่มาให้นี้ราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใด อันเนี้ยเจ๋งมากเลย อ่ะ วันนี้เวลาของ TomStory Car X Lifestyle ของจะหมดแล้วนะครับพบกันใหม่ได้ใน EP หน้า วันนี้ทอมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว ดูสิ ปิ๊บปิ๊บ Blind Spot ทำงานนะ